สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่
วัดพิกุลทองค่ะ
วัดพิกุลทองค่ะ ว่ากันว่าวัดพิกุลทองเนี่ยมีทั้งของดีของเด็ดโดยเฉพาะที่ถ่ายรูปค่ะ
แล้ววัดพิกุลทองมีอะไร
สิวัดพิกุลทองมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
วัดพิกุลทองมีอะไร พระพุทธรูปเด่นตระหง่าน วัดโบราณเมืองเก่าแก่ หลวงพ่อแพรน่าสักการะ มาไหว้พระเพื่อขอพร รูปภาพซ่อนอยู่ใต้ฐาน มีอาหารให้มัจฉา หลากนานาพวกของกิน แล้วต้องอินกับที่ถ่ายรูป นี่ก็ที่ถ่ายรูป นี่ก็ที่ถ่ายรูป และนี่ก็ที่ถ่ายรูป มีสถูปและรูปปั้น อย่าลืมกันขึ้นมาชั้นบน เที่ยวสุขสมที่วัดพิกุลทอง
ค่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้วเนาะว่าที่วัดพิกุลทองเนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ งั้นเราไปเยี่ยมชมด้านในกันเลยนะคะ
แต่ก่อนไปนะคะ ทางวัดเนี่ยมีการให้อาหารปลาด้วย ซึ่งทางนี้จะเป็นที่ขายอาหารปลาค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปสำหรับเช็คอินได้ด้วยค่ะ งั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าเนาะ ไปเลย ค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านแรกเลยก็จะเป็นที่ไหว้พระขอพรกันค่ะ
งั้นเราเข้าไปขอพรด้านในกันเลยนะคะ แต่อย่าลืมมีเจลแอลกอฮอล์ด้านในให้ล้างมือด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันเลยค่ะ พอเราไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ไปปิดทองกัน ค่ะพอเราปิดทองเสร็จแล้วนะ เราก็สามารถไปเติมน้ำมันในตะเกียงได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเลยนะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะมีการจุดเทียนประจำวันเกิด ซึ่งแต่ละวันเนี่ยมีสีที่ไม่เหมือนกันเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ได้ค่ะ
หลังจากจบตรงนี้แล้วนะคะ เราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมพระพุทธรูปและรูปวาดด้านในใต้ฐานพระพุทธรูปได้นะคะ
ค่ะ ภาพวาดเนี่ยจะเป็นการแบบทำดีทำชั่วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีบทลงโทษต่างๆเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลย และรอบๆฐานตัวฐานของพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยจะมีระฆังให้เราได้ตีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยค่ะไปเลยค่ะ นี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปเยี่ยมชมด้านบนกันค่ะ จะมีทั้งหมดสองชั้นนะคะ ชั้นแรกเราสามารถดูพระพุทธรูปที่แบบเต็มตัวได้เลยค่ะ พอขึ้นชั้นที่สองเราก็จะเข้าใกล้พระพุทธรูปอีกนิดนึงค่ะ ส่วนข้างบนนะคะก็จะมีระฆังให้เราตีด้วย เราก็เลยถือไม้กันมาเนาะ
ส่วนบริเวณรอบๆนะคะ จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้เราได้เดินชมกันด้วยค่ะ
เราจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้ค่ะ ค่ะ งั้นเราพาขึ้นไปชมข้างบนกันเลยค่ะ คนเนี่ยเยี่ยมชมวัดพิกุลทองกันครบแล้วเนาะ
แต่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจเข้ามาเยี่ยมชมก็เชิญชวนให้ทุกท่านมาท่องเที่ยวที่นี่ได้ค่ะที่วัดพิกุลทอง
ค่ะที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะพวกเราก็ขอจบกันเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ